บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาวงเล็บเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาระเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อมันเตสิ ภิกขุ ภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุ ภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตาจะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภาหุลิกตายยานิกตายวัตถุกตายอนุทิจายะ ปริจิตายะสุสมาลทายะเอกาทัสสะสังตาปฏิกังคากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปูชตินาปาปะคังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติ อมนุสานังปิโยโหติเทวตาลคันตินาสะอาคีวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนวิปัสสิทติอสมุลโหกาลังกโรติอุตลิงอปติเวทันโตภมะโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภาหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะ ปริจิตายะสุสมาลทายะอิเมกาตาสังฆาปฏิกังคาอติอโนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติอโนโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติ ทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิอโนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาลิหิอโนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาลิหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัทธะ ทัสหากาลิหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาลิหิอโนทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาลิหิอโนติโสพรณาเมตตา เจโตวิมุตติก กตเมหิสัตตหากาลิหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสา อเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิมิหิสัตตหากาเลหิโอทิโสพรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิ ทัสสาหากาเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภยปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะทาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยามายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิอนุทิสายะ ภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะ ปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนา อเวราอัพยาปัชฌา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะ อุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโย อเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสา อเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุ ทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมยะทิสายมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายมนุสสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหกาลิหิติสะปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตนังปีละวังวัชเชตวะอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวะวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาลิหิสัพเพสัตตาเมตตายติสัตเมตตาตังธัมมังเจตายาติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหัตตนัจจเตเชนะละขังพลมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตนัจจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตนัจจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตนัจจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตนัจจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอธิษฐานและอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้และครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ